บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าโปรดยกโทษให้ลูกศิษย์ของข้าด้วย นั่นคือปัญหาของคุณไม่ใช่กงการของฉัน จียูทำให้ฉีลิงเกอร์มีหน้าตาเป็นสีขาว แน่นอนว่าผู้หญิงคนนี้ยังคงดื้อรั้นและไร้เหตุผล คุณ อัญประกาศคู่ ฉีลิงเกอร์กำลังจะระเบิดแต่เธอก็กลั้นไว้เพราะครั้งสุดท้ายที่เธอรู้ดีว่าเธอไม่สามารถเอาชนะเขาได้ จีโยขี้เกียจเกินกว่าจะทะเลาะกับอีกฝ่ายต่อไป และพูดตรงประเด็น บอกฉันหน่อยคราวนี้คุณมาหาฉันเป็นยังไงบ้าง คราวนี้เจ้านายของฉันกำลังตามมาหาคุณอีกครั้ง ชี่หลิงเอ๋อกล่าว ฉันเห็น ก่อนที่คำพูดจะจบลงจีโยก็ร่าย ภาพลวงตานับพันแอละหมื่นแสงวาบ ทันทีและหายตัวไปอยู่กับที่ เมื่อเห็นว่าจียูไม่รอเธอด้วยซ้ำฉีลิงเกอร์ก็โกรธอีกครั้ง แต่เธอรู้ว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะโกรธที่นี่ ดังนั้นเธอจึงรีบไล่ตามเธอทันที จุดจุดจุดในเวลานี้จียูได้มาถึงซิจินฮอลล์แล้ว ข้าขอถามท่านราชวังว่าให้มาครั้งนี้ว่าอย่างไร จีโยถาม Palace Master ของฉันได้ยินเกี่ยวกับการที่คุณเอาชนะลูกศิษย์ของฉันฉีลิงเกอร์ก่อนอื่นเลย Palace Master ของฉันต้องการทราบอะไรบางอย่าง มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างคุณกับลูกศิษย์ของฉันหรือไม่ มูรองซีลี่นั่งบนแท่นสูงในซิจินฮอลล์ตามปกติ อุบัติเหตุบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างฉันกับฉีลิงเกอร์ จีโยพยักหน้าตามความจริง เอาละเรามาคุยเรื่องธุรกิจกันดีกว่า มู่หลงซี่ลี่กล่าวว่า แม้ว่าคุณและลูกศิษย์ของฉันจะไม่ได้มีข้อตกลงที่ดีต่อกัน แต่ฉันหวังว่าคุณจะให้อภัยเธอได้มาก ก่อนที่จีโหยวจะพูดได้มู่หลงซีลี่กล่าวเสริมว่า ตามเงื่อนไขแล้วเจ้าแห่งวังสามารถรับน้องสาวเจียงสองคนเป็นการส่วนตัวเป็นเด็กฝึกงาน คุณคิดอย่างไร ถ้าอย่างนั้นฉันจะรบกวนท่านเจ้าสำนัก ทันใดนั้นร่องรอยของความประหลาดใจก็แอวบขึ้นมาในดวงตาของจียูและเขาก็ยอมรับมันอย่างเด็ดขาด ในความเป็นจริงมันง่ายมากที่จะจัดการกับผู้หญิงอย่างฉีลิงเกอร์ตราบใดที่คุณไม่ได้คุยกับเธอ อย่างไรก็ตามนี่เป็นงานที่เขาสามารถทำสำเร็จได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องพยายาม และเป็นไปได้ที่เจ้าวังมู่หลงจะยอมรับเจียงหยูและเจียงหยูซินเป็นเด็กฝึกงาน ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธโดยธรรมชาติ นี่เป็นสิ่งเดียวที่รัฐบาลบอกคุณเป็นหลัก คุณสามารถกลับไปได้ มู่หลงซี่ลี่กล่าว ดี ทันใดนั้นจียูก็ออกจากซิจินฮอลล์ แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเหตุใดท่านราชสำนักมู่หลงจึงเรียกเขามาเพื่อเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ แต่เขาไม่ต้องการที่จะคิดเกี่ยวกับมันมากนัก อย่างไรก็ตามมีเพียงข้อดีและไม่มีข้อเสียสำหรับเขา เมื่อเห็นจียูจากไปมูรองซีลี่ก็ครุ่นคิด อิทธิพลอาจารย์สามารถช่วยคุณได้จนถึงตอนนี้เท่านั้น ส่วนความสำเร็จก็ขึ้นอยู่กับโชคของคุณ จุดจุดจุดระหว่างทางกลับจียูวิ่งเข้าไปหาฉีลิงเกอร์ที่กำลังรีบเข้ามาอีกครั้ง พร้อมแล้วเหรอเร็วๆนี้ เมื่อเห็นจียูใกล้เข้ามาฉีลิงเกอร์พูดด้วยใบหน้าที่ประหลาดใจ มันเป็นเพียงเรื่องเล็กๆ ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วว่าจะใช้เวลาไม่นานนัก จีโยพูดเบาๆ เรื่องเล็กๆ น้อยๆอะไร ฉีลิงเกอร์ถามอย่างสงสัย คุณไม่จำเป็นต้องรู้ หลังจากทิ้งคำพูดเหล่านี้ไว้เบาๆจีโยก็จากไป ฉันโกรธผู้หญิงคนนี้จังเลย ฉีลิงเกอร์กระทืบเท้าของเธอด้วยความโกรธ ทัศนคติและน้ำเสียงของอีกฝ่ายทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจอยู่เสมอ แม้ว่าเธอจะเกลียดผู้ชายมาโดยตลอด แต่เธอก็ไม่เคยเกลียดผู้ชายคนไหนมากขนาดนี้ นอกจากนี้เธอรู้สึกว่าดูเหมือนจะมีอารมณ์พิเศษผสมกับความรังเกียจ แต่เธอไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นอารมณ์แบบไหน จุดจุดจุดในไม่ช้าจีโยก็กลับมาที่หอพัก เขากำลังจะเริ่มจัดการกับของขวัญจากผู้เฒ่า อย่างแรกคือน้ำอมฤตคุณไม่จำเป็นต้องคิดเกี่ยวกับมัน แค่กินมันเข้าไป ติง ปรมาจารย์ได้รับยาอายุวัฒนะคุณภาพสูงระดับสอง และได้รับค่าประสบการณ์ของฐานฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ หนึ่งหมื่น ดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง อัญประกาศคู่ ติง ท่านอาจารย์กินยาระดับกลางเกรดสอง และได้รับค่าประสบการณ์ของฐานฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ เจ็ดพัน ดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ติงยินดีด้วยอาจารย์ ฐานฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ ได้ประสบความสำเร็จในการทะลวงไปสู่จุดสูงสุดของอาณาจักรหยูซวนระดับที่เจ็ด อัญประกาศคู่ ติ้งขอแสดงความยินดีด้วยอาจารย์ ฐานฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ ได้ประสบความสำเร็จในการทะลุทะลวงไปสู่ระดับที่เจ็ดของอาณาจักรลึกซึ้งของจักรพรรดิ อัญประกาศคู่ แม้ว่าผู้เฒ่าจะจริงใจมาก แต่ยาเหล่านี้ไม่ได้ผลสำหรับจียูในปัจจุบัน หลังจากกินยาเกรดสองจำนวนมากแล้ว การเพาะปลูกศิลปะการต่อสู้ของเขาได้ทะลุผ่านจากขั้นปลายของอาณาจักรหยูซวนระดับที่เจ็ดไปสู่ความสมบูรณ์แบบของระดับที่เจ็ดของอาณาจักรหยูซวนและเขายังคงอยู่ห่างจากขั้นที่เจ็ดเพียงก้าวเดียวเท่านั้นระดับที่แปดของอาณาจักรหยูซวน สำหรับวัสดุพวกเขาทั้งหมดถูกรวบรวมไว้ในแหวนโดยจียู ต่อไปเขาไม่สนใจทักษะลึกลับการออกกำลังกายและสิ่งที่ยุ่งวุ่นวายอื่นๆและดวงตาของเขาก็มองไปที่ดาบยาวสีน้ำเงินก่อน เขาจำชื่อดาบยาวสีฟ้านี้ไม่ได้แต่เขารู้ว่ามันเป็นสมบัติ จุดจุดจุดบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกการติดต่อกับวิถีแห่งดาบ ในโลกนี้ความแข็งแกร่งพูดเพื่อตัวเอง ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาการขาดแคลนอาวุธโดยธรรมชาติ ดาบมีดปืนไม้เท้าและอื่นๆล้วนเป็นอาวุธทั่วไป แต่ในขณะที่ผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้ปรับปรุงการฝึกฝน อาวุธธรรมดาก็เริ่มไม่สามารถตอบสนองความต้องการของพวกเขาได้มากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยวิธีนี้สมบัติขั้นสูงจึงมีความจำเป็นตามธรรมชาติ สมบัตินั้นเหนือกว่าอาวุธธรรมดา แบ่งออกเป็นเกรดหนึ่งถึงเก้าจากต่ำไปสูงและแบ่งย่อยเป็นเกรดต่ำกลางและสูง สมบัติสามารถเสริมความแข็งแกร่งของนักศิลปะการต่อสู้ได้อย่างมาก ตัวอย่างเช่นหากนักศิลปะการต่อสู้ในระดับที่สามของขอบเขตชำระล้างร่างกายเป็นเจ้าของสมบัติระดับต่ำในระดับหนึ่ง เขาจะเกือบจะอยู่ยงคงกระพันในระดับที่สามของขอบเขตชำระล้างร่างกาย และแม้แต่การก้าวกระโดดเพื่อท้าทายระดับที่สี่ของขอบเขตชำระล้างร่างกายนักรบผู้แข็งแกร่งนั้นไม่มีอะไรต้องกังวล สำหรับดาบยาวสีน้ำเงินที่อยู่ตรงหน้าจียูตามที่เจ้าของเดิมระบุว่ามันเป็นสมบัติกลางระดับสองและเพิ่งได้รับการขัดเกลาและยังไม่มีการตั้งชื่อ หลังจากคิดเรื่องนี้แล้วจีโยก็ตัดสินใจตั้งชื่อมันว่าดาบลายสีน้ำเงิน ดาบทั้งเล่มเป็นสีฟ้าและตัวดาบถูกแกะสลักด้วยลวดลายลึกลับ ชื่อดาบลายสีน้ำเงินเข้ากันได้ดี ด้วยดาบลายสีน้ำเงินนี้ความแข็งแกร่งของจียูได้ยกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แต่ถ้าคุณต้องการเล่นบทบาทของดาบเล่มนี้จริงๆคุณต้องเรียนรู้วิถีเคนโด จิโยคิดกับตัวเองหากเขาไม่รู้วิถีแห่งดาบไม่ว่าระดับของดาบจะอยู่ในมือของเขาสูงแค่ไหน มันก็จะไม่เกิดประโยชน์มากนัก ลองดูสิฉันควรจะได้รับประสบการณ์เคนโดถึง เก้าเก้าเก้า เท่า จีโยเริ่มลองความคิดของตัวเอง และยกดาบชิงเหวินขึ้นแล้วเหวี่ยงมันไปรอบๆ เขาพบว่าดาบลายสีน้ำเงินนั้นค่อนข้างหนัก และแม้ว่าเขาจะมีพลังมหาศาลแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกผ่อนคลายเป็นพิเศษ ถ้าเป็นนักรบอาณาจักรหยูซวนระดับแรกธรรมดาธรรมดาเขาอาจจะไม่สามารถจัดการดาบลายสีน้ำเงินนี้ได้ด้วยซ้ำ ในขณะที่จียูเหวี่ยงดาบชิงเวนระบบก็ส่งเสียงแจ้งเตือนโดยไม่คาดคิด ติง ปรมาจารย์เหวี่ยงดาบและค่าประสบการณ์ที่ได้รับจากทักษะการใช้ดาบขั้นพื้นฐาน หนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง ติง ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ ทักษะดาบขั้นพื้นฐาน ได้ประสบความสำเร็จในการทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักร ประสบความสำเร็จเล็กน้อย อัญประกาศคู่ ติงยินดีด้วยอาจารย์ ทักษะดาบขั้นพื้นฐาน ได้ประสบความสำเร็จในการทะลุผ่านไปสู่สถานะของบูรณาการ อัญประกาศคู่ ติง ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ ทักษะดาบขั้นพื้นฐาน ได้ประสบความสำเร็จในการทะลวงไปสู่สถานะ เชี่ยวชาญ อัญประกาศคู่ ติง ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ ทักษะดาบขั้นพื้นฐาน ได้ประสบความสำเร็จในการทะลวงไปสู่สถานะ ถึงจุดสุดยอด อัญประกาศคู่ ติง ได้รับการตรวจพบว่า วิชาดาบพื้นฐาน มาถึงสถานะที่สมบูรณ์แบบแล้วแอลมันจะได้รับการอัปเกรดเป็นทักษะลึกลับระดับต่ำ วิชาดาบหญ้าและไม้ ในระดับสีเหลืองโดยอัตโนมัติ อัญประกาศคู่ แน่นอนว่าด้วยการแกว่งดาบแบบสบายๆเขาได้รับเทคนิคดาบ จียูยังคงต้องการใช้วิชาดาบหญ้าและไม้ ต่อไปและพยายามปรับปรุงวิชาดาบให้มีอันดับที่สูงกว่าระดับ เอ็กซ์ โอ โดยเร็วที่สุด แต่เขาไม่ต้องการฝึกดาบในหอพักเพราะมันง่ายที่จะทำลายสิ่งของในหอพัก หลังจากนั้นจีโยก็ออกเดินทางไปยังดาวออฟซอสฮอลล์ แม้ว่าเขาจะยังไม่เคยไปที่ซอสดาวฮอลล์แต่เขาก็ได้ยินมาว่ามีสถานที่สำหรับนักเรียน ดับเบิลยู เอฟ ยู โดยเฉพาะในการฝึกฝนดาบ ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็มาถึงซอสดาวฮอลล์ เมื่อมองดูจียูพบว่ามีคนจำนวนมากในซอสดาวฮอลล์อาจเป็นเพราะมีคนจำนวนมากชอบใช้ดาบ ในเวลาเดียวกันหลายคนในเวทีก็สังเกตเห็นจีโยที่เดินเข้ามาด้วย นั่น คนนั้นไม่ใช่จีโยเหรอ เขาวางแผนที่จะมาที่นี่เพื่อฝึกดาบเหรอ นั่นอยู่ที่ไหน โอ้ฉันไม่เห็นเลยใช่ไหมคุณบอกว่าผู้ชายคนนั้นคือจีโยที่เอาชนะที่หอลิงเกอร์ ไม่ว่าเขาจะดูเป็นอย่างไรก็ตาม ฉันไม่คิดอย่างนั้นฉันคิดว่าเขาเป็นคนสูงและแข็งแกร่ง แต่เขาเอาชนะฉีลิงเกอร์ได้จริงๆ แม้แต่พาเลสมาสเตอร์ก็ยอมรับสถานะของเขาในฐานะหัวหน้านักเรียนแล้ว ดังนั้นจึงไม่มีอะไรจะพูด อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ นี่เป็นครั้งแรกที่คนส่วนใหญ่ได้เห็นจียูซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังและการสนทนาก็ร้อนแรงมาก จีโยไม่สนใจว่าคนเหล่านี้พูดอะไรเลย และเดินเข้าไปในสถานที่เพื่อฝึกฝนดาบด้วยตัวเอง จุดจุดจุด บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสเตลที่มีเครื่องหมายดาบความเข้าใจทันทีของเจตนาดาบครึ่งก้าว ติง ปรมาจารย์ร่าย ดาบหญ้าและไม้ และดาบหญ้าและไม้ ได้รับคะแนนประสบการณ์ ยี่สิบ ดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง ติง ปรมาจารย์ร่าย ดาบหญ้าและไม้ และดาบหญ้าและไม้ ได้รับคะแนนประสบการณ์ ยี่สิบ ดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ติงยินดีด้วยอาจารย์ทักษะลึกซึ้งระดับต่ำ วิชาดาบหญ้าและไม้ ของระดับฮวงได้ประสบความสำเร็จในการทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักรแห่ง การปีนสู่จุดสูงสุด อัญประกาศคู่ ติง ตรวจพบว่าทักษะลึกซึ้งระดับต่ำ วิชาดาบหญ้าและไม้ ของระดับสีเหลืองถึงสถานะสมบูรณ์แบบแล้ว และจะได้รับการอัปเกรดเป็นทักษะลึกซึ้งระดับกลาง วิชาดาบคิซวน ของสีเหลืองโดยอัตโนมัติอันดับ ในไม่ช้าจีโยก็ยกระดับทักษะดาบของเขาขึ้นเป็นชนชั้นกลางระดับฮวง ผู้คนส่วนใหญ่ที่อยู่รอบๆกำลังดูจียูฝึกดาบเพราะชื่อเสียงของจียูในเคียนหยวนมาเที่ยวแมนชั่นเป็นที่รู้จักของทุกคนในทุกวันนี้ อะไรนะปรากฏว่าทักษะดาบของชายคนนี้ไม่ค่อยดีนัก ตอนแรกฉันคิดว่าดาบในมือของเขาดูแปลกตามาก และฉันคิดว่าทักษะดาบของเขาแข็งแกร่งมากเช่นกัน แต่ปรากฏว่าฉันคิดมากเกินไป บางทีเขาอาจจะเพิ่งเรียนรู้ศิลปะการใช้ดาบ และเขาไม่เคยเห็นเขาใช้ดาบเลยนับตั้งแต่วันที่เขาดวลกับฉีลิงเกอร์ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ หลายๆคนสามารถบอกได้ว่าสิ่งที่จียูเพิ่งใช้นั้นดีที่สุดคือทักษะดาบระดับต่ำของหวง แต่จีโยเพิกเฉยต่อการสนทนารอบตัวเขาโดยสิ้นเชิง เขาไม่สนใจว่าคนเหล่านี้จะคิดอย่างไรกับเขาเลย แต่ในขณะที่เขากำลังจะฝึกฝนวิชาดาบคุกวนก็มีเสียงเยาะเย้ยที่แทงหู นักดาบขยะแขยงเช่นนี้คุณมีความกล้าที่จะมาที่ดาวออฟซอร์ฮอลเพื่ออวดหรือไม่ เสียงนี้ทำให้จียูรู้สึกคุ้นเคยเล็กน้อย จากนั้นเขาก็หันศีรษะและมองไปในทิศทางของเสียง เพียงเพื่อเห็นชายหนุ่มผู้ชั่วร้ายเดินผ่านมา คนนี้คืออูเสีย โอ้ นั่นสินะท่านหัวหน้า ดับเบิลยู ซีพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยหยินและหยาง ฉันขอโทษจริงๆ วิชาดาบที่คุณเพิ่งทำนั้นต่ำเกินไป ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นคุณ แม้แต่คนโง่ก็ยังเห็นว่า ดับเบิลยู ซีพูดเรื่องแบบนี้โดยมีจุดประสงค์เพื่อทำให้ จี ยู รังเกียจ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าผู้อาวุโส ดับเบิลยู ซีจะมาด้วยดังนั้นตอนนี้จึงน่าสนใจแล้ว ฉันได้ยินมาว่าในการดวลเมื่อไม่กี่วันก่อน จี ยู ไม่เพียงแต่ชนะฉีลิงเกอร์เท่านั้นแต่ยังกินเต้าหู้ของฉีลิงเกอร์ด้วย ดับเบิลยู ซีอยู่ที่นั่นในเวลานั้นและด้วยดวงตาขนาดเท่างาของเขาเขาคงอารมณ์เสียมากแน่ๆ อัญประกาศคู่ นั่นไม่เป็นความจริง ดับเบิลยู ซีไล่ตามฉีลิงเกอร์มาเกือบครึ่งปีแล้วแต่เขาไม่สามารถแตะฉีลิงเกอร์ได้ตอนนี้ถ้าเขาคว้าโอกาสนี้เขาจะต้องหัวเราะเยาะ จี ยู อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ อย่างไรก็ตามทุกคนรอบตัวมีทัศนคติว่าการดูหนังไม่ใช่เรื่องมากเกินไป และแม้แต่หลายๆคนก็ยังต่างยินดีที่เห็น ดับเบิลยู ซีหัวเราะเยาะ จี ยู เพราะจู่ๆจีโยก็กลายเป็นหัวหน้านักเรียนโดยตรงจากนักเรียนสารชั้นนอก แม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะแข็งแกร่งมาก แต่ก็ยังทำให้หลายคนรู้สึกไม่สมดุล ดวงตาของจียูเย็นลงเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่า ดับเบิลยู ซีตั้งใจจับผิด แต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ และเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้ ฮะ ทำไมคุณไม่ใช้ทักษะดาบมือใหม่ของคุณต่อไปล่ะ ห้าห้าห้า คราวนี้อูเสียยิ่งก้าวร้าวมากขึ้น และหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เมื่อนักเรียน ดับเบิลยู เอฟ ยู ที่อยู่รอบๆได้ยินคำพูดของ ดับเบิลยู ซี พวกเขาต่างก็หัวเราะกันใหญ่ ใบหน้าของ จี ยู เปลี่ยนเป็นเย็นชาและมีร่องรอยของความโกรธปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา เขาต้องการทำให้คนเหล่านี้หุบปากและออกไป แต่เขาทำไม่ได้โดยตรง เนื่องจากเฉียนหยวนหอวู่ฝูมีข้อห้ามว่านักเรียนหอวู่ฝูคนใดถูกห้ามไม่ให้ต่อสู้ในสถานที่ที่ไม่ใช่เวที และผู้กระทำผิดจะถูกลงโทษอย่างรุนแรง เป็นเพราะเหตุนี้เองที่ทำให้ ดับเบิลยู ซีกล้าที่จะหยิ่งยโสต่อหน้า จี ยู ท้ายที่สุดแล้ว ดับเบิลยู ซีไม่ใช่คนโง่เขารู้ดีว่าความแข็งแกร่งของเขายังห่างไกลจาก จี ยู และหากเขาอยู่ในสังเวียนเขาจะไม่กล้าพูดอะไรไร้สาระอย่างแน่นอน แต่ในขณะนี้มีชายชราคนหนึ่งเดินเข้ามาช้าๆถือห่อผ้าสีดำ ห่อผ้าสีดำไม่ได้พันแน่นจนมิดเผยให้เห็นมุมสีดำเหมือนก้อนหิน พี่ฟู ผู้เฒ่าฟูอยู่ที่นี่เงียบไว้ เงียบ ทันทีที่ชายชราเดินเข้ามานักเรียนบางคนก็อุทานออกมาเบาๆ ทันใดนั้นเสียงรบกวนในสถานที่จัดงานก็ลดลงมาก จีโหยเพียงแค่เหลือบมองชายชราแต่ก็ไม่ได้สนใจมันมากนัก แต่ทันทีที่เขากลับมามีสติอีกครั้ง เสียงแจ้งเตือนของระบบก็ดังขึ้นทันที ติง ปรมาจารย์มองดูเหล็กที่มีรอยแผลเป็นจากดาบและกระตุ้นความสามารถในการเข้าใจถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่า ติงขอแสดงความยินดีด้วยอาจารย์คุณเข้าใจเจตนาดาบครึ่งขั้นตอนได้สำเร็จ จีโหยวอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงไปชั่วขณะ จากนั้นดวงตาของเขาก็เบิกกว้างเล็กน้อย ทันใดนั้นออร่าที่แหลมคมก็ระเบิดออกมาจากเขาอย่างควบคุมไม่ได้ เหมือนกับยอดเขาเดียวที่ทะลุท้องฟ้า จุดจุดจุด บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนี่คือคนในทางที่ผิด ผู้เฒ่าฟู่ซึ่งเดินช้าๆหยุดกระทันหันและมีแสงแอลวับวับในดวงตาลึกของเขา นักเรียนศิลปะการต่อสู้ที่อยู่รอบๆต่างก็ผงะโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีเพียงอูเสียเท่านั้นที่ดูตกใจ เขาก้าวหน้ากว่าในด้านการใช้ดาบ และเขารู้สึกได้ว่าจียูเข้าใจเจตนาของดาบไปครึ่งก้าวแล้ว ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ และเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันเป็นเรื่องจริง ก่อนหน้านี้ฝ่ายตรงข้ามสามารถใช้ได้เพียงการใช้ดาบระดับต่ำระดับหวงระดับต่ำมากเท่านั้น แต่ทันใดนั้นก็เข้าใจเจตนาดาบครึ่งขั้น สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ในทางตรงกันข้ามจีโยตกตะลึงเขาไม่เคยคาดหวังว่าจะเกิดความปั่นป่วนครั้งใหญ่เช่นนี้ ในขณะนี้เทคนิคความหมายอันลึกซึ้งของดาบหลั่งไหลเข้ามาในจิตใจของเขาราวกับคลื่นที่ทำลายตลิ่ง และถูกเขาดูดซับอย่างสมบูรณ์ เกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆเขาถึงเข้าใจเจตนาดาบครึ่งก้าว เดี๋ยวนะเหล็กที่มีรอยดาบ มีอะไรบางอย่างอยู่ในมือของชายชราคนนั้นหรือเปล่า หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งดวงตาของจียูก็กลับมาที่มือของชายชราทันที ตอนนี้เขาแค่มองดูมันแบบสบายๆ และหลังจากนั้นเขาก็สังเกตเห็นว่ามีสิ่งสีดำอยู่ในมือของชายชราจริงๆ สิ่งสีดำนั้นน่าจะเป็นสัญลักษณ์ดาบที่ระบบอ้างถึง ในเวลานี้เองที่ดวงตาของเขาสบกับชายชรา จู่ๆคุณก็รู้เจตนาดาบครึ่งก้าวได้อย่างไร ผู้เฒ่าฟู่ถามด้วยเสียงต่ำและแหบห้าว เจตนาดาบครึ่งก้าว ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกมา ผู้ชมก็เกิดความรู้สึกขึ้นมา แม้แต่ ดับเบิลยู ซี ซึ่งเป็นผู้ที่มีทักษะดาบมากที่สุดในคฤหาสน์ ดับเบิลยู ยังไม่เข้าใจเจตนาดาบเพียงครึ่งก้าว แต่จู่ๆก็รู้แจ้งจากนักดาบมือใหม่คนนี้จียู ฉันตระหนักได้ผ่านเหล็กที่มีรอยแผลเป็นจากดาบในมือของผู้เฒ่า จีโยพูดเบาๆ ผู้เฒ่าฟู่ตกใจทันที ไม่เพียงแต่อีกฝ่ายจะรับรู้ว่านี่คือศิลาที่มีรอยดาบ แต่เขายังตระหนักถึงเจตนาดาบครึ่งก้าวในทันที พรสวรรค์ด้านดาบที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน นักเรียนศิลปะการต่อสู้ที่อยู่ข้างๆเขาต่างก็ตกตะลึง แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้สังเกตว่าผู้อาวุโสถืออะไรอยู่ในมือของเขามาก่อน แต่พวกเขาก็คุ้นเคยกับเหล็กที่มีเครื่องหมายดาบ มันเป็นแผ่นหินที่แกะสลักด้วยเครื่องหมายดาบของนักดาบที่แข็งแกร่ง และการตรวจสอบอย่างรอบคอบจะช่วยให้เกิดแนวคิดทางศิลปะของดาบ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลด้วยหากเป็นคนธรรมดาที่มีความเข้าใจไม่เพียงพอ แม้ว่าเขาจะติดแผ่นหินที่มีเครื่องหมายดาบบนใบหน้าของเขาตลอดเวลา มันก็จะไม่มีประโยชน์เลย พวกเขายังจำได้ว่าผู้อาวุโส ดับเบิลยู ซี ขอให้ผู้เฒ่าฟูยืมเหล็กที่มีเครื่องหมายดาบนี้เมื่อครั้งที่แล้ว อย่างไรก็ตามหลังจากผ่านไปครึ่งเดือนผู้อาวุโส ดับเบิลยู ซี เพียงเรียนรู้ความจริงเพียงเล็กน้อยจากมัน และในที่สุดก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมแพ้และคืนเหล็กที่มีเครื่องหมายดาบให้กับผู้เฒ่าฟู แต่จีโยผู้นี้ผู้เฒ่าฟูไม่ได้เข้ามาแม้แต่นาทีเดียว และทันใดนั้นเขาก็ตระหนักถึงเจตนาดาบครึ่งก้าว ง่ายเหมือนกับการกินและดื่มน้ำ นี่ไม่ใช่มือใหม่เคนโดที่รู้แค่ทักษะดาบระดับต่ำของระดับหวงเท่านั้นนี่คือคนในทางที่ผิด พวกเขายังสงสัยว่าจียูยังใหม่กับวิชาดาบอีกด้วย ทักษะดาบที่ด้อยกว่าของระดับหวงที่เขาเคยฝึกฝนมาก่อนหน้านี้อาจเป็นเพียงความพยายามแบบไม่เป็นทางการของผู้ชายคนนี้ ที่จริงแล้วพวกเขาเดาได้ค่อนข้างดี หลายคนไม่เชื่อเรื่องความชั่วร้าย และสังเกตอย่างระมัดระวังศิลาที่มีเครื่องหมายดาบในมือของผู้เฒ่าฟู่ อย่างไรก็ตามนอกจากรู้สึกว่าสิ่งนี้ดูมืดมนไปบ้างแล้ว ฉันไม่รู้สึกเลยแม้แต่น้อย พวกเขากำลังคลั่งไคล้พวกเขาโด่งดังมากกว่าคนอื่นๆจริงๆ โดยเฉพาะอูเสียเขาโง่มาก เขาทำงานอย่างหนักเพื่อศึกษาเจตนารมณ์ดาบครึ่งขั้นที่เขาไม่สามารถสัมผัสได้ในวิถีแห่งดาบมาหลายปี แต่ชายคนนั้นจีโยก็รู้แจ้งในทันที ฉันเลี้ยงสุนัขมาหลายปีแล้วเหรอ ดับเบิลยู ซีเริ่มสงสัยในชีวิตแล้วและจิตใจของเธอก็ว่างเปล่า ในขณะนี้ผู้เฒ่าฟู่หายใจเข้าลึกๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเข้มว่ามากับฉัน ขณะที่พูดเขาก็ยังคงเดินเข้าไปข้างใน ดี จีโยไม่ลังเลเลยและเดินตามรอยผู้เฒ่าฟู่ ในเวลานี้ไม่มีใครกล้าเยาะเย้ยจียูอีกต่อไป มีเพียงความอิจฉาและความเสียใจอย่างสุดซึ้งในสายตาของพวกเขา สิ่งที่ฉันอิจฉาก็คือจียูไม่เพียงแต่มีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษในศิลปะการต่อสู้เท่านั้น แต่ยังมีความสามารถในทางที่ผิดในด้านดาบอีกด้วย สิ่งที่พวกเขาเสียใจคือพวกเขาเคยหัวเราะเยาะจียูมาก่อนพวกเขาเพียงหวังว่าอีกฝ่ายจะไม่คำนึงถึงคำพูดไร้สาระของพวกเขา ไม่เช่นนั้นมันจะเป็นเรื่องยากที่จะเข้ากันได้ในเคียนหยวน ดับเบิลยู เอฟ ยู ในอนาคต เพราะผู้กระทำความผิดที่น่ากลัวอย่างยิ่งในศิลปะการต่อสู้และการใช้ดาบจะต้องได้รับการยกย่องจากปรมาจารย์และผู้อาวุโสของวังอย่างแน่นอน ในเวลานั้นอีกฝ่ายเพียงต้องการพูดเพียงคำเดียวก็สามารถประหารชีวิตพวกเขาได้ สำหรับ ดับเบิลยู ซีเขายังไม่หายจากอาการนี้เลยและยังคงสงสัยในชีวิต จุดจุดจุดบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าฉันกลัวว่าป้าตัวน้อยคนนี้จะโง่ ติง ปรมาจารย์เก้าหนึ่งเก้าและได้รับค่าประสบการณ์ของภาพลวงตานับพันและแสงวาบได้รับหนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง ติง ปรมาจารย์เก้าหนึ่งเก้าและได้รับค่าประสบการณ์ของภาพลวงตานับพันและแสงวาบได้รับหนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ไม่นานหลังจากนั้นจีโยก็ติดตามผู้เฒ่าฟูไปที่ห้องลับ ผู้อาวุโสนี่คือ เมื่อมองไปรอบๆห้องลับจีโยถามอย่างสงสัย ผู้เฒ่าฟูไม่ได้พูดแต่ก่อนอื่นให้ยกผ้าสีดำออกจากเหล็กที่มีเครื่องหมายดาบ ฉันเห็นแผ่นหินสีดำเล็กๆที่ดูธรรมดาและมีเครื่องหมายดาบลึกสลักอยู่ เครื่องหมายดาบนี้มีเจตนาดาบลึกลับและน่าสะพรึงกลัว จีโยเพียงแค่เหลือบมองมันและถูกดึงดูดอย่างลึกซึ้งด้วยเครื่องหมายดาบนี้ คุณควรจะเป็นจียูที่เอาชนะฉีลิงเกอร์เมื่อไม่กี่วันก่อนใช่ไหม ในเวลานี้ผู้เฒ่าฟู่ถาม เขาเดาได้จริงๆแต่เพียงต้องการยืนยัน อย่างแน่นอน จีโยพยักหน้า ยังจะเข้าใจอีกเหรอ ผู้เฒ่าฟูวางเหล็กที่มีรอยแผลเป็นจากดาบไว้ต่อหน้าต่อตาของจียูและถามอย่างคาดหวัง เช่นเดียวกับที่จียูต้องการบอกว่ามันโอเคแต่จู่ๆก็นึกถึงบางสิ่งบางอย่างเขาก็เปลี่ยนใจทันทีและพูดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้อีกต่อไป แต่อาจจะไม่เป็นเช่นนั้นถ้าเขาเข้าใจเหล็กที่มีเครื่องหมายดาบเป็นเวลานาน เวลา ถูกต้องการศักดิ์สิทธิ์นั้นหายากและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดขึ้นสองครั้งติดต่อกัน ผู้เฒ่าฟูพยักหน้าเล็กน้อย ถึงกระนั้นเขาก็ยังคงรู้สึกเสียใจเล็กน้อย ยังไงก็ตามคุณหมายถึงจะบอกว่าถ้าคุณเข้าใจสเตลที่มีรอยดาบมาเป็นเวลานานยังมีความเป็นไปได้ที่จะมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่เหรอ ในเวลานี้ผู้เฒ่าฟู่ตระหนักถึงความหมายโดยนัยของคำพูดของจีโยเมื่อสักครู่นี้จึงถามอย่างรวดเร็ว นั่นคือสิ่งที่ฉันหมายถึง จีโยพยักหน้า ถ้าอย่างนั้นฉันจะให้คุณยืมศิลาที่มีรอยแผลเป็นจากดาบนี้สักระยะหนึ่ง อย่างไรก็ตามมันไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับฉันที่จะเก็บสิ่งนี้ไว้ ดังนั้นคุณจึงสามารถเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ ผู้เฒ่าฟู่กล่าวอย่างไม่เห็นแก่ตัวมาก ขอบคุณท่านผู้อาวุโส จีโยไม่คิดว่าผู้เฒ่าฟู่จะใจดีขนาดนี้ เขาจึงรีบขอบคุณเขา ผู้เฒ่าฟูมอบศิลาที่มีเครื่องหมายดาบให้จียูแล้วพูดว่า เอาละคุณกลับไปได้แล้วหากคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับวิถีแห่งดาบ คุณสามารถมาที่ดาวออฟซอร์ฮอลเพื่อตามมาหาฉันได้ตลอดเวลา อัญประกาศคู่ ขอบคุณความรักของผู้อาวุโส จีโยดีใจมากและพูดอย่างซาบซึ้ง หลังจากนั้นเขาก็ออกจากห้องลับ ผู้เฒ่าฟูมองไปที่จีโยที่เดินออกจากห้องลับ และอดไม่ได้ที่จะรู้สึกลึกซึ้ง ในความเป็นจริงเขาต้องการยอมรับจียูให้เป็นเด็กฝึกงานส่วนตัวแต่พรสวรรค์ด้านดาบของจียูนั้นน่ากลัวเกินไปเขารู้สึกว่าเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นเจ้านายของจียูเลยและกังวลว่าเขาจะชะลอจียูอนาคตที่จำกัด เขาเชื่อมั่นว่าในเวลาอันสั้นจักรวรรดิชางลันจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านดาบพิเศษ จุดจุดจุดเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น จีโยจึงใส่ศิลาที่มีเครื่องหมายดาบเข้าไปในนาจิเอลี ในเวลานี้เขาออกมาจากดาวออฟซอสฮอลและผู้คนรอบๆก็เงียบมากและพวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะมองจียูด้วยซ้ำ จีโยไม่สนใจที่จะพูดคุยกับคนเหล่านี้ และเดินออกจากห้องโถงดาวออฟซอสด้วยสีหน้าสงบและเขายังเหลือบมอง ดับเบิลยู ซี ที่อยู่ตรงกลางอย่างไม่แยแส ดับเบิลยู ซี สงบลงเล็กน้อยแล้วแต่เมื่อเขาเห็นดวงตาที่ดูถูกเหยียดหยามของจียูเขาก็รู้สึกอึดอัดอย่างยิ่ง ก่อนหน้านี้เขาเคยหัวเราะกับทักษะดาบมือใหม่ของจียูแต่เพียงชั่วพริบตาเขาก็ตระหนักถึงเจตนาการใช้ดาบเพียงครึ่งก้าว เขารู้สึกเพียงว่าใบหน้าของเขาร้อนอย่างอธิบายไม่ได้ ราวกับว่าการตบที่มองไม่เห็นกำลังตบหน้าเขาอย่างดุเดือด อย่างไรก็ตามขณะที่จียูกำลังจะเดินออกจากซอสดาวฮอลเขาก็พบร่างที่คุ้นเคยเดินมาหาเขา ชีลิงเกอร์ ผู้ชายคนนี้มาทำอะไรที่นี่ เจ้าของเงาที่สวยงามตรงหน้าเธอไม่ใช่ใครอื่นนอกจากฉีลิงเกอร์ แต่จีโยไม่สนใจชายคนนี้และเดินต่อไปราวกับว่าเขาไม่เห็นมัน ในเวลานี้ฉีลิงเกอร์ก็เห็นจียูและก้าวขึ้นมาพบเธอทันทีแต่เธอเห็นจียูไปรอบๆเธอ ใบหน้าของฉีลิงเกอร์แข็งทื่อและเธอก็ตำหนิด้วยความโกรธทันที เฮ้อย่ามองข้ามผู้หญิงคนนี้ คุณมาที่นี่เพื่อตามมาหาฉันเหรอ จีโยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหันกลับมาและพูดอย่างช่วยไม่ได้ ถ้าไม่ ฉีลิงเกอร์พูดอย่างเย่อหยิ่ง ฉันได้ยินมาว่าคุณฝึกดาบที่นี่ ดังนั้นมาพบฉันสิ ขอโทษทีฉันฝึกดาบเสร็จแล้ว จียูไม่ได้มองฉีลิงเกอร์ให้ดีและพูดอย่างเย็นชา คุณกลับไปได้แล้ว คุณคุณไม่รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีโชคดีที่ผู้หญิงคนนี้สามารถดูคุณฝึกดาบได้ ฉีลิงเกอร์ชี้ไปที่จียูจีเอาด้วยนิ้วสีเขียวของเธอแล้วพูดด้วยความโกรธ ถ้าอย่างนั้นฉันก็ทนพอนี้ไม่ไหว ใครอยากทนก็ทนได้ยังไงก็อย่ามาหาฉัน จีโยกางมือออกแล้วถอนหายใจ หยุดเพื่อฉันนะสาวน้อย โดยไม่ใช้ประโยชน์จากจียู ฉีลิงเกอร์หน้าแดงอย่างวิตกกังวล อย่าคิดว่าฉันจะอวดดีได้ถ้าฉันชนะโดยบังเอิญครั้งที่แล้ว คุณกล้าแข่งขันกับฉันในด้านดาบหรือเปล่า ทันทีที่ฉีลิงเกอร์พูดเช่นนี้นักเรียน ดับเบิลยู เอฟ ยู หลายคนก็ตกตะลึง โอ้พระเจ้าฉันเกรงว่าป้าตัวน้อยคนนี้จะโง่ แต่เธอต้องการแข่งขันกับจียูในทางที่ผิดในเรื่องดาบเหรอ